สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อาร์ แอล Channel นะคะ ก็มาพบกับจาเช่นเดิมนะคะ กับวิธีการทำเหรียญโปรยทานค่ะ แบบสวยทำง่ายนะคะ มือใหม่ก็ทำได้ค่ะ อุปกรณ์นะคะก็จะมีกรรไกรค่ะ แหนบตังเหรียญนะคะ ริบบิ้นวันนี้จาใช้ตาระฆังค่ะ ความยาวอยู่ที่ สามสิบห้า เซนติเมตรนะคะ ใช้เบอร์สองค่ะ ใช้ทั้งหมดด้วยกันสี่เส้นนะคะ ปลายริบบิ้นก็จะตัดออกมาเป็นปลายแหลมลักษณะนี้ค่ะ ทั้งสี่เส้น ทั้งสองด้านนะคะ ทำปลายแหลมค่ะ เพื่อง่ายต่อการสอดนะคะ ลายนี้นะคะ วิธีทำง่ายมากค่ะ เพื่อนๆทุกคนทำได้อยู่แล้วนะคะ ลองทำดูนะคะ พร้อมแล้วนำเส้นที่หนึ่งขึ้นมาค่ะ เส้นที่สองของเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามของเส้นที่สองนะคะ เส้นที่สี่ค่ะ สอดเข้าในช่องนี้นะคะ ของเส้นที่หนึ่ง ช่องตรงนี้นะคะ เราก็จะดึงเส้นที่สามนี้ขึ้นมาค่ะ มองตามในภาพนะคะ ดึงกระชับแล้วเราก็นำเหรียญมาวางค่ะ ในขั้นตอนนี้นะ ล็อกเหรียญค่ะ โดยการพับเส้นสั้นนะคะ วนไปตามเข็มนาฬิกาค่ะ เส้นสุดท้ายนะคะ ซ้ายมือค่ะ สอดมาช่องขวานะคะ ช่องบนขวาค่ะ พลิกกลับมาค่ะ ล็อกอีกหนึ่งครั้งนะคะ ทำเฉพาะเส้นสั้นค่ะ สอดเข้าไปอย่างนี้เลยค่ะ พลิกกลับมานะคะ เราก็จะมาเริ่มต้นที่เส้นนี้เลยค่ะ โค้งปลายริบบิ้นนะคะ สอดเข้าด้านข้างค่ะ ของฐาน ก็จะเป็นกรวยลักษณะนี้นะคะ ทำให้ครบทั้งสี่เส้นค่ะ เส้นสุดท้ายนะคะ เราเอาเส้นนี้ลงมาก่อนค่ะ ต่อไปเราเริ่มต้นที่เส้นนี้ค่ะ ก็โค้งปลายริบบิ้นนะคะ เป็นลักษณะนี้ค่ะ เหมือนตัวยูนะคะ สอดปลายริบบิ้นลงใต้ฐานตรงนี้นะคะ ถ้างงตรงจุดไหนของวิดีโอนะคะ ให้เพื่อนๆกดหยุดสต็อปนะคะ เข้าไปทบทวนดูใหม่ได้เลยค่ะ เส้นสุดท้ายแล้วค่ะ ต่อไปเราทำกลีบนี้นะคะ สอดตรงนี้ค่ะ ปลายริบบิ้นจะโผล่ตรงนี้นะคะ ตรงกลางนี่ค่ะ เส้นต่อไปนะคะ ทำเหมือนเส้นแรกค่ะ เส้นที่สาม เส้นที่สี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราพลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ เริ่มที่เส้นนี้นะคะ โค้งมาลักษณะนี้ค่ะ แล้วก็สอดเข้าที่ใต้ฐานนะคะ ตรงกลางนี่ค่ะ ชายริบบิ้นก็จะมาโผล่ด้านนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เส้นที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาตัดชายริบบิ้นค่ะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปนี้เป็นคลิปแรก จะฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้จาด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้จาค่ะในการทำผลงานครั้งต่อไปนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมตั้งแต่แรกนะคะ แจกก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ ดูแลสุขภาพนะคะในช่วงนี้ค่ะคลิปนี้นะคะเราก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ